เป็น stroke นะฮะเส้นเส้นเลือดอุดตันข้างขวาทั้งขาทั้งแขนเนี่ย ขยับ ได้น้อย อ่อนแรงครับ ผมชื่อวิรัต มณีกาญจนสิงห์นะครับ เป็นวิศวกรอยู่บริษัทบุญเยี่ยมและสหาย ตอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยแรกๆคือ ขากับแขนนี่ขยับไม่ได้เลย จนมาเริ่มเริ่มขยับได้เริ่มพอมีแรง นะอยู่โรงพยาบาลประมาณสิบวันแล้วก็ออกมาอยู่ที่มาอยู่ที่ศูนย์ที่นี่ ก็จริงๆตอนตอนเลือกนี่ก็คือ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านนะครับแล้วพี่สาวผมก็มาดูแล้วเขาบอกว่า ก็ก็เป็นกันเองดีแล้วก็สะอาดสะอ้านมีพื้นที่พอสมควรให้ให้ทำกิจกรรมได้นะครับการดูแลก็ดีเลยครับเหมือนกับอยู่บ้านมีคนดูอยู่ให้อยู่บ้านนะครับ การกายภาพก็ก็ดูแลดีครับค่อยเป็นค่อยไปไม่ไม่หักโหมเกินไปดู ดูสภาพของของผู้ป่วยเป็นหลักเพราะว่าผมจะมีปัญหาว่า ความดันบางทีมันขึ้นบางบางทีก็ลงเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับบางวันก็จะแข็งแรงมาก บางวันก็อาจจะวิกวิกหน่อย ก็พักผ่อนกันบ้าง <laughs> ดูแลผู้ป่วยเยอะฮะ ก็อยากให้พักผ่อนกันบ้าง ก็ขอให้มีกำลังใจฮะแล้วก็ต่อสู้โรคภัยพวกนี้นะครับเราต้อง ขยันที่จะออกกำลังกายเอง แล้วก็ดูดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ทางศูนย์หรือหรือคนที่ช่วยดูแลเนี่ยเขาคงเป็นกำลังใจให้ นะครับ